แพ้ไปไง เหมือนจับดินน้ำมันเลย ถ่ายให้
กล้องไหนครับกล้องไหนดีครับ
ฮัลโหล ฝั่งนี้ครับ บ๊ายบาย con snex มองกล้องหน่อยสิ
มองกล้องด้วย ครับ
con snex เออ con snex
วันนี้ที่ฉีดฉีดเพื่ออะไรคะเนี่ย
ทำความสะอาดมือครับหนึ่งป้องกันโรคจากคนไปติดกับงู สองป้องกันงูสับสนเพราะในนี้มีสัตว์เลี้ยงอย่างอื่นเช่นสุนัขกระต่ายหนูถ้าเราจับสุนัขจับกระต่ายกับจับหนูมาแล้วยังมีกลิ่นเอ่อติดมือเราอยู่งูอาจจะสับสนเข้าใจว่าเป็นอาหารแล้วก็จะกินเพราะฉะนั้นเราต้อง ทำความปลอดภัยให้กับผู้จับถือแล้วก็ให้ความปลอดภัยกับตัวงูด้วยนะครับเพราะงูพวกนี้ไม่เคยเจอสภาพแวดล้อมธรรมชาติเลยยังไม่สามารถต้านทานเชื้อเฉพาะถิ่นในประเทศไทยได้เราไม่ทราบว่าผู้จับถือไปจับอะไรมาบ้างนะครับตั้งแต่ประตูลิฟต์เข้ามาราวบันไดเลื่อนเป็นจุดสัมผัสร่วมหมดเลย สักหน่อยไหมครับ
ไหวไหมฉีดแล้วอ่ะ